สวัสดีค่ะ สวัสดียามรอบดึกค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบพระคุณไปยังคุณแม่พรมณีนะคะ ที่เอ็นดูลูกสาวมอบต้นสับปะรดให้1กองค่ะ ดูค่ะณเวลานี้ก็จะเป็นเวลาที่ใบบัวชอบกินต้นสับปะรดนะคะแม่ควานจะมีเวลาการโยนนะคะให้กับลูก ช่วงกลางวันใบบัวจะไม่ค่อย ช่วงกลางวันเนี้ยใบบัวจะกินเป็นกล้วยเป็นหญ้านะคะ แล้วก็พอค่ำมานี้บกต้นสับปะรดอย่างดีเลยค่ะ กินสับปะรด แสนอร่อยจากคุณแม่พรมณีนะคะ ขอบพระคุณขออวยพรให้คุณแม่ มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ คิดบางสิ่งใดก็ขอให้คุณแม่สมดังใจ มุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเลยนะคะ
สวยๆเนื้อกินเนื้อกินระบาดนี่
ขอบคุณนะคะ ชูงวงทักทายคุณพ่อคุณแม่ก่อนแล้วขอบคุณคุณแม่ก่อนแล้ว
แค่นั้นแหละ
หนูจ๋าจ้าสวยๆแล้วคนเก่งแล้ว
ตาสิรับอยู่
ขอบคุณค่ะนะคะ อ้วนกำลังกินอย่างอร่อยเลย ขอบคุณแม่พรมณีเป็นอย่างสูงนะคะ ขอบคุณค่ะ
<laughs>